สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญ เป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ วันนี้เรามีเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ยังจำเรื่องฟักทองยักษ์กันได้ไหมคะ คลิปนั้นกลายเป็นไวรัล มีคนเข้ามาดูเป็นล้านเลยค่ะ แล้วตอนนั้นเราก็ได้สัญญาเอาไว้ว่าเราจะพามาดูต่อว่าหลังจากที่เขาเก็บแล้วเขาจะทำอะไร แต่นั่นมันก็นานแล้วเนาะ เราขออนุญาตเริ่มเล่าใหม่เลยแล้วกันนะคะ นี่ก็คือฟักทองยักษ์ที่เขาปลูกเอาไว้เพื่อขายสำหรับเป็นของประดับตกแต่งในช่วงฮาโลวีน ฟักทองที่จะสามารถเก็บเกี่ยวได้เราจะต้องดูตรงขั้วมันค่ะ ขั้วของมันจะต้องมีรอยแตกเยอะๆแบบนี้ ถึงจะแปลว่าเก็บเกี่ยวได้ ไม่ได้เกี่ยวกับขนาดเลย ลองมาเทียบกันดูนะคะว่ามันต่างจากฟักทองธรรมดายังไง เห็นไหม ขนาดแตกต่างกันมากๆเลยค่ะ ขนาดฟักทองธรรมดาที่เราเห็นเห็นกันดูจิ๋วไปเลย นอกจากผลของมันจะใหญ่แล้ว ทุกส่วนของต้นมันก็ใหญ่หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งก้าน ใบ หรือแม้กระทั่งดอก ดูสิคะ ดอกใหญ่มากๆ เบ้อเร่อเลย ใหญ่กว่าหน้าเราอีกนะ เจ้าของไร่ฟักทองแห่งนี้ก็คือคุณนากานิชิ ซึ่งเป็นเกษตรกรที่ปลูกทั้งข้าว ฟักทอง แล้วก็มันหวาน ช่วงเดือนก่อนๆเราลงคลิปเกี่ยวกับเขาเยอะมาก ถ้าใครสนใจก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ เอาล่ะ มาเล่าเรื่องฟักทองยักษ์กันต่อ ฟักทองยักษ์ที่เขาปลูกก็จะมีหลายสี มีทั้งส้มเข้ม ส้มอ่อน เหลือง แล้วก็ชมพู แต่ละลูกก็หนักมากๆเลยค่ะ ดูสิ เกษตรกรเซเลย หนึ่งลูกจะมีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลกรัม เขาก็เลยจะใช้วิธีกลิ้งเอา ไม่ใช้วิธียกนะคะ เพราะว่ามันหนักมากๆ และบ้านนี้เขาก็ทำกันแค่สองคนสามีภรรยา ก็เลยต้องแบ่งหน้าที่กันไปทำค่ะ ภรรยาจะมีหน้าที่คอยเก็บฟักทอง ส่วนสามีก็จะขับรถมายกไป และแน่นอนค่ะว่าฟักทองใหญ่ขนาดนี้รถที่มายกต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ วันนี้ทุกคนจะได้เห็นทุกขั้นตอนเลยนะ ก่อนหน้านี้ตอนที่เราลงคลิปไปมีคนมาเถียงกันเยอะมากเลยว่ามันกินได้หรือกินไม่ได้ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคำว่ากินได้ของทุกคนมันหมายความว่ายังไง หมายถึงว่าเอาใส่ปากได้แล้วก็กินแล้วก็ไม่เป็นอะไรไม่เจ็บไม่ป่วยใช่ไหมคะ ถ้าเป็นในความหมายนั้นฟักทองชนิดนี้ก็สามารถทานได้ค่ะ แต่คนญี่ปุ่นเขาจะไม่ทานกัน อย่างตอนที่เราไปถามเกษตรกรว่ามันทานได้ไหม เกษตรกรบอกว่าไม่ได้ เราก็เลยขออนุญาตตอบตามเกษตรกรนะคะ ว่ามันไม่สามารถทานได้ เพราะเขาปลูกเพื่อไปประดับตกแต่งเท่านั้น อย่างที่เห็นว่าฟักทองของเราใหญ่มาก ด้านที่ติดกับพื้นดินก็เลยเกิดความชื้น แล้วก็ทำให้เกิดตำหนิแบบที่เห็น และนั่นก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ค่ะ แต่เกษตรกรเขาก็บอกว่าไม่เป็นไร เพราะเวลาที่เราเอาไปโชว์เราก็โชว์แค่ด้านเดียวอยู่แล้ว ได้ยินเสียงรถไกลๆ สามีเขามาแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ คือรถที่เราจะใช้ขนฟักทองกัน ตามมาดูกันเลยค่ะ ว่าลูกใหญ่ขนาดนี้เขาจะเก็บไปยังไง ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องปูโฟมเอาไว้ เพื่อไม่ให้ฟักทองของเราเกิดตำหนิขณะขนย้าย แล้วก็ต้องเอาผ้ามาปูด้วย เพราะตรงขอบนั้นเป็นเหล็ก เดี๋ยวกลิ้งฟักทองไปโดนเดี๋ยวจะเกิดรอยตำหนิ ลูกไหนที่กลิ้งได้เขาก็จะค่อยๆกลิ้งมาแบบนี้ นี่ขนาดผู้ชายเขายังไม่อยากออกแรงยกเลยนะคะ เพราะว่ามันหนักมากจริงๆ เกษตรกรญี่ปุ่นมักจะทำงานในขอบเขตที่ตัวเองทำได้ สังเกตดูนะคะว่าเขาแทบจะไม่จ้างใครมาช่วยงานเลย มาเล่าเรื่องการเก็บฟักทองกันต่อ สำหรับลูกที่หนักเกินไปเขาจะใช้สองคนยกแบบนี้ ด้านล่างก็จะปูด้วยตะข่ายและกระสอบ แล้วก็ต้องมาช่วยกันยกคนละด้าน ถือว่าหนักพอสมควรเลยค่ะ จากนั้นก็จะค่อยๆยกมา แล้วก็วางไว้เบาๆ พอฟักทองทุกลูกก็คือสินค้า เราจะต้องดูแลสินค้าให้ดีก่อนถึงมือผู้บริโภค สำหรับสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรญี่ปุ่น พวกผลผลิตพวกนี้เขาไม่ต้องเอาไปขายเองค่ะ เขามีหน้าที่ปลูกแล้วก็เก็บ จากนั้นก็เลือกเอาเฉพาะผลผลิตที่ได้ตรงตามมาตรฐาน เอาไปส่งต่อให้กับสหกรณ์การเกษตร แล้วทางสหกรณ์การเกษตรจะไปขายต่อให้ เป็นแบบนี้แล้วก็ถือว่าได้ช่วยเกษตรกรได้เยอะมากเลย มาดูการเก็บฟักทองกันต่อนะคะ เขาจะเก็บฟักทองใส่บนรถเรื่อยๆ จนกว่ารถจะเต็ม จะไม่มีการวางซ้อนกันเด็ดขาด คนขวามือนี่คือเราเองค่ะ ขนาดช่วยกันยกสองคนมันก็แอบหนักใช้เล่นอยู่นะ พอเต็มคันรถแล้ว ทางฝั่งคุณสามีก็จะยกไปเก็บ พอเก็บเสร็จก็จะกลับมาที่นี่ใหม่ ทางฝั่งภรรยาที่อยู่รอก็ไม่อยู่เฉย เขาก็จะตัดฟักทองรอค่ะ ช่วงที่เราทำงานนั้นเป็นฤดูร้อน อากาศก็จะร้อนมากๆ ประมาณ สามสิบ กว่าองศา แล้วที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะร้อนแบบร้อนชื้นมากเลย เราเลยต้องพักกินน้ำกันบ่อยๆ เพื่อจะได้ไม่เป็นลมแดดกันไปซะก่อน คุณนากานิชิเล่าว่าถ้าจะมาเป็นเจ้าสาวของเกษตรกร ทางฝั่งภรรยาก็จะต้องช่วยงานด้วย ตั้งแต่ตื่นมาเตรียมข้าวเช้า ไปจนถึงการช่วยงานสามีเลยค่ะ พอคุณสามีขับรถกลับมา เราก็ต้องมาช่วยงานกันต่อค่ะ เราเห็นว่ามันดูหนักเลยอยากลองยกดูสักลูกนะคะ ก็เลยเลือกลูกที่เล็กที่สุด แล้วก็ลองยกขึ้นมาดู และนี่ก็คือเราเองค่ะ ฟักทองมันหนักกว่าที่คิดนะคะเนี่ย นี่ขนาดลูกเล็กนะ เหมือนอุ้มเด็กน้อยประมาณ สองสาม คนเลยค่ะ พอละ เดี๋ยวหลังเราจะหัก ส่วนนี้ก็คือฟักทองสีชมพู น่ารักไหมคะ มันดูเหมือนสีโอรสมากกว่าเนาะ สีหวานดูพาสเทลมากเลย วิธีการเก็บก็เหมือนเดิมค่ะ ต้องใช้กรรไกรตัดตรงขั้ว จากนั้นก็ค่อยๆยกฟักทองขึ้นมา เวลาที่รถมาขนจะได้ขนได้ง่ายๆ เห็นไหมคะ ตรงขั้วมันมีรอยแตกลายอีกแล้ว ผิวน้องเนียนมากๆเลยค่ะ มาค่ะ เรากลับไปดูทางคุณสามีกันบ้างดีกว่า หลังจากที่เขาไปขนฟักทองมาจากไร่แล้ว ก็จะต้องนำลูกฟักทองออกมา เพื่อนำไปเก็บไว้ในโรงเรือน ต้องกลิ้งออกมาทีละลูก แล้วบนพื้นนั้นก็จะต้องปูด้วยผ้า เพื่อไม่ให้ฟักทองของเราเกิดตำหนิ ต้องใช้แรงพอสมควรเลยค่ะ ลูกฟักทองเหล่านี้ไม่ใช่ว่าเราเก็บแล้วจะสามารถส่งขายได้ในทันทีนะ เราจะต้องนำมันมาผึ่งให้แห้งก่อน เพื่อที่มันจะได้เก็บเอาไว้ได้นานๆ ถึงจะไม่แห้งสนิท แต่อย่างน้อยก็ไม่ทำให้ฟักทองเน่าค่ะ สถานที่เก็บฟักทองจะต้องเป็นแบบนี้ ก็คือมีลมโกกตลอด แต่ว่าอยู่ในที่ร่ม พอครบหนึ่งเดือนถึงจะสามารถแพ็คขายได้ นี่คือสภาพตอนที่เขาจะแพ็คขายนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะว่าเขาแพ็คยังไง หลังจากที่ผ่านมาครบหนึ่งเดือนแล้ว ลูกฟักทองยักษ์ของเราจะมีสีเข้มขึ้น เห็นไหมคะ ต่างจากตอนแรกที่เก็บมาเลย ตรงนี้เขาจะช่วยกันสองคน คนซ้ายมือก็คือคนที่เขาจ้างมาชั่วคราวค่ะ ก่อนอื่นเขาจะใช้เครื่องอัดฉีดในการเป่าเอาพวกเศษฝุ่นออก จากนั้นก็จะมาวัดขนาดลูกฟักทองกัน โดยการใช้ไม้ยาวๆมาวางขนาบสองข้าง แล้วก็ใช้สายวัดในการวัดขนาด วัดเสร็จก็ต้องจดไว้นะคะว่ามีขนาดกี่เซนติเมตร จากนั้นก็นำลูกฟักทองกลิ้งมาบนกระดาษแบบนี้ กระดาษนี้จะคล้ายๆกับกระดาษกล่อง มีความเหนียวแน่นแล้วก็ทนทาน เราจะตัดกระดาษ ให้มันมีความยาวเลยออกมาจากลูกฟักทองสักหน่อย แล้วก็นำมาห่อไว้แบบนี้ เหมือนเวลาที่เราห่อของขวัญเลยค่ะ ยึดกระดาษให้ติดกันด้วยเทป ใช้เศษกระดาษมาปิดเอาไว้ตรงขั้ว จากนั้นก็พับปลายกระดาษเข้ามา อย่างที่เราบอกค่ะว่าเหมือนกับเวลาที่เราห่อของขวัญนั่นแหละ เก็บให้เรียบร้อยเลยนะ สุดท้ายก็ปิดทับด้วยเทป เพื่อให้ห่อฟักทองของเราเป็นรูปเป็นร่างยิ่งขึ้น ต้องปิดทับกันสองชั้น จากนั้นก็ให้แปะบาร์โค้ดที่เป็นชื่อสายพันธุ์ของฟักทอง แล้วก็ชื่อของเกษตรกร เขียนขนาดไซส์ แล้วก็กลิ้งเอาไปเก็บ ถือว่าแพ็คเสร็จไปหนึ่งลูก เขาจะต้องทำแบบนี้เรื่อยๆจนกว่าจะหมด เป็นขั้นตอนที่ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายเลยค่ะ ที่เขาแปะบาร์โค้ดไปนั้น ก็เพื่อให้สะดวกเวลาที่ส่งขายให้กับสหกรณ์การเกษตร สหกรณ์การเกษตรที่มีฐานข้อมูลของเกษตรกรอยู่แล้ว เวลายิงบาร์โค้ดเข้าไปก็จะได้รู้เลย ว่าฟักทองลูกนี้เป็นของใคร หากเกิดข้อผิดพลาดก็จะได้หาเจ้าของได้ค่ะ เล่าเรื่องของพนักงานพาร์ทไทม์หน่อยนะคะ คนนี้เขาเป็นภรรยาของร้านอาหาร ช่วงฤดูร้อนเวลาที่ร้านอาหารยังไม่เปิดก็จะมาช่วยเกษตรกรทำงานแบบนี้ ถือว่าเป็นรายได้เสริมค่ะ ทางเกษตรกรที่ไม่ได้มีเงินจ้างตลอดเวลา ก็ถือว่าช่วยเขาได้เยอะเหมือนกัน ทั้งในเรื่องการประหยัดแรงและประหยัดต้นทุน คือเขาจะจ้างมาเฉพาะช่วงที่เขายุ่งๆนั่นแหละค่ะ ในเวลาปกติที่ไม่ยุ่งมากก็จะพยายามทำกันเอง แพ็คฟักทองเสร็จไปอีกหนึ่งลูกแล้วนะคะ พอแพ็คได้เยอะแล้ว เราก็จะเอาไปใส่ไว้ในหลังรถ เพื่อที่ทางคุณสามีจะได้ขับไปส่งให้กับสหกรณ์การเกษตรต่อไป ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะเนี่ยว่าเป็นฟักทอง นอกจากฟักทองยักษ์แล้ว บ้านของคุณนากานิชิยังปลูกฟักทองชนิดอื่นๆอีก ฟักทองแต่ละชนิดก็จะมีการจัดการที่ไม่เหมือนกัน แต่ทั้งหมดเป็นฟักทองประดับนะคะ อันนี้เขาเอามาวางไว้หน้าบ้าน พอมาอยู่รวมกันแล้วน่ารักมากๆเลยค่ะ ไว้เราจะพามาดูการเกษตรของบ้านนี้กันอีกนะคะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะ ไปแล้ว